เราอยากได้การเมืองแบบนกอินทรีคือหมายว่ามองการไกลมองเห็นเป้าหมายรู้ว่าจะต้อง ทำยังไงแล้วก็มันก็สามารถที่จะแบบ ทำมาหากินได้ด้วยตัวเองสามารถที่จะแบบอยู่อย่างสง่างามได้เป็นอิสระสามารถที่จะโบยบินไปได้ทุกที่อะไรเงี้ย แต่ว่าทุกวันนี้พอเป็นเสือสิงห์กระทิงแรดแล้วก็ถูกจำกัดอยู่ในวงจำกัดมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วพอไปก็จะมีกรอบของคนที่เขาเข้าใจว่าตัวเขาเองเนี่ยคือผู้คุมอำนาจคือคนดีของประเทศก็จะมากำหนดว่าคุณต้องทำนู่นทำนี่ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ตลอดสิ่งที่ได้กลับมากลายเป็นว่าคนดีๆไม่กล้าเข้าการเมืองพอคนดีๆไม่กล้าเข้าการเมืองการเมืองไทยก็เลยมีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้มันยกระดับการเมืองไทยขึ้นมา ผมว่าสูงที่สุดตั้งแต่เคยมีมาแล้วก็ยกขึ้นมาแบบ ทันทีเลย มันก็จะมีบางเพลงที่เสียงเราถึงนะครับคือผมเป็นคนเสียงต่ำอยู่แล้วก็จะได้บางโทนบางแบบเหมือนกับอาจจะต้องผูกขาดกับศิลปินบางคนที่เขาเสียงแบบไม่สูงมากอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าพวกเพลงสูงๆเพลงวัยรุ่นที่มันจะมีเสียงหลบเสียงอะไรเงี้ยอันนี้จะไม่เป็นร้องเหรอโอ้ตอนนี้ไม่ได้เสียงหมดแล้วจากเมื่อคืน <laughs> ก่อนเป็นนักการเมืองก็ผมเป็นนักบินพอดีได้ไปเมืองนอกแล้วไปร่วมโต๊ะอาหารกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรก็ไปนั่งร่วมโต๊ะแล้วก็ฟังเขาพูดอะไรเงี้ยตอนสมัยก่อตั้งพรรคไทยรักไทยเนาะเมื่อปี 43 ฟังพูดอยู่3ชั่วโมงอ่ะ พอฟังพูด3ชั่วโมงเสร็จกลับมานอนไม่หลับเลยแบบเฮ้ยโอ้โหแบบฟังแล้วแบบรู้สึกสนุกอยากทำงานคืออีกนิดเดียวขึ้นผู้ฝูงละซึ่งในฝูงบินจะมีผู้ฝูงแค่คนเดียวที่เหลือก็ต้องไปทำงานนั่งโต๊ะซึ่งเราก็เบื่อทำงานนั่งโต๊ะไม่อยากทำอะไรเงี้ยก็เลยมันท้าทายนะอยากจะเข้าการเมืองพอกลับมาเมืองไทยก็เดินไปที่พรรคไทยรักไทยเลยแล้วก็บอกว่าขอสมัครลงสส อันนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่เข้าการเมือง สนามแรกเป็นลงสสเขตคลองเตยก็ลงผมลงสสเนี่ยจริงๆผมเลือกตั้งทั้งหมด4ครั้งนะ คือปี44แล้วก็48อันเนี้ยก็ได้เป็นสส2สมัยที่ไม่เป็นสสแล้วเข้ามาเป็นสสตอนปี44นะ ดีเลยทุกอย่างดีหมดแต่ว่าก่อนเลือกตั้ง48ก็เริ่มจะมีม็อบมาแล้วม็อบก็ จะแบบดึงเอาคนเข้ามาร่วมคือก่อนหน้านั้นอาจจะไม่มีม็อบลักษณะนี้แล้วก็แบ่งข้างกลายเป็นว่า คนฝั่งไหนก็จะฟังสื่อฝั่งนั้นแล้วก็จะแยกเป็น2ส่วนตอนนั้นการเมืองไม่สนุกละ เมื่อก่อนมีประชาธิปัตย์กับไทยรักไทยที่สู้กันอยู่2ฝั่งนะกลายเป็นว่าคนเข้าสภาแรกๆพอขึ้นอภิปรายเนี่ย คนอื่นในสภาพอเจอเขาก็จับมือว่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากคือให้กำลังใจกันเพราะว่าการพูดในสภามันขลังอะเดี๋ยวนี้ไม่มีละ เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าแต่ละฝั่งแยกกันลง ลงห้องอาหารก็ต้องแยกห้องฝ่ายนี้อยู่ก็อีกฝ่ายก็จะไม่เข้ามันก็จะเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่า มันเผชิญหน้ากันไม่ได้
บอกต่อกับพี่น้องประชาชนเองว่าพวกเราเองก็จะไม่สร้างเงื่อนไขให้เขามายึดอำนาจกับพวกเรา
ในส่วนที่พูดกันเมื่อสักครู่เราก็มีความกังวลในเรื่องของรัฐธรรมนูญที่ค่อนข้างที่จะบิดเบี้ยวนะครับ
จะพิจารณาตัวเองถ้าก้าวไกลยังคิดว่า6เสียงสำคัญกว่า141นะซึ่ง6กับ141เปรียบเทียบกันไม่ได้สิ่งที่เราพยายามที่จะทำให้ประชาธิปไตยเดินหน้าไปเป็นกลุ่มก้อนเนี้ยมันกลายเป็นว่ามีบางคนที่แบบอาจจะมีเงื่อนไขแล้วล่ะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยจะไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องเงียบ ก็ให้ผ่านพ้นไปก่อนดูว่าภาพออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าจะพูดคุยกันก็ถึงจะพูดคุยได้เพราะมันผ่านมาแล้วผมก็จะสบายใจที่สุดนะครับเพราะว่าเราก็พูดไปโดยเป็นตัวตนของเราแล้วก็ ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่เราพูดอะจุดประสงค์ก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนทั้งนั้นนะแต่ว่าพอตอนนี้มันมาผูกกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะกลายเป็นอุปสรรคต่อการเดินหน้าเราก็เงียบถ้าได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองพูดไปโดยที่ไม่ต้องมากังวลว่าจะเป็นเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยก็ถึงตรงนั้นถึงจะพูดให้ฟังแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่เราจะ ได้พูดตามปกติของเราครับ อยากเห็นเป็นประชาธิปไตยที่ไม่ต้องมีกลไกของ กลุ่มผู้มีอำนาจกลุ่มคนดีที่เรียกตัวเองว่าคนดีนะเข้ามาแบบคอยบงการอะไรเงี้ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมว่าจะเห็นภาพที่สวยงามมากที่สุดนะในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาแต่ก็สิ่งที่ทำก็พยายามที่จะให้ทั้งหมดเนี่ยไปด้วยกันได้ เราต้องไปสู้กับอะไรต้องไปสู้กับกลไก ที่คนคณะรัฐประหารเขาฝังเอาไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยการให้5ปีแรกของการใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยสวสามารถเลือกนายกได้อันนี้คือแบบกลไกที่ทำลายประชาธิปไตยอย่างมาก
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
การเมืองเอาหลักง่ายๆเนี่ยมันคือกระแส และกระสุนแล้วก็บ้านใหญ่กระสุนกับบ้านใหญ่เนี่ยคืออยู่ฝั่งเดียวกันคืออยู่ฝั่งก็คือพอมีบ้านใหญ่ก็มีความสัมพันธ์เป็นระบบอุปถัมภ์นะรู้จักกับชาวบ้านรู้จักส่วนตัวเข้าไปดูแลเข้าไปงานไปอะไรเงี้ยกระสุนคือเงินที่เอาไปใช้ถ้าเรามีเงินคนไปใช้เงินและการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาใช้เงินมากที่สุดเป็นประวัติการนะถ้าเราใช้เงินกับการเลือกตั้งแต่เราไม่มีบ้านใหญ่เนี่ยเราไม่รู้จะไปจ่ายใครแต่ถ้ามีบ้านใหญ่ไม่มีเงินก็รู้จักส่วนตัวก็ได้คะแนนแค่รู้จักกันไม่รู้เลือกใครก็เลือกเธอละกันอะไรเงี้ย แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องของกระแส กระแสนี่คือประเทศที่เจริญแล้วประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยมันจะเป็นกระแสก็คือความนิยมของคนที่จะนิยมต่อ พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งในความนิยมในเรื่องคุณงามความดีของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องของระบบประชาธิปไตยของการเลือกตั้งพรรคการเมืองไหน หาเสียงแบบไหนแล้วก็สัมพันธ์กันยังไงเนี่ยดูจากคะแนนปาร์ตี้ลิสต์กับดูจากคะแนน กับจำนวนสสเขตที่ได้เราจะรู้เลยสมมติ1คนก็น่าจะได้สสอยู่ประมาณอาจจะตั้งแต่0ถึง 4-5 คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิด คนที่ใช้กระสุนกับบ้านใหญ่เยอะอาจจะมีปาร์ตี้ลิสต์แค่คน2คนแต่สสจะแบ่งขึ้นไป20 30 40 50 คนนี้ก็จะรู้ครับมันเปรียบเป็นตัวหนึ่งไม่ได้อะ มันออกมาเสือสิงห์กระทิงแรดอะแต่สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเราอยากได้การเมืองแบบนกอินทรี